สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับรถ Honda Dream นะครับคันนี้มีปัญหาก็คือไฟหน้าไม่สว่างนะครับเร่งแล้วก็ยังไม่สว่างนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนที่เบาเครื่องนะครับ มันก็ไม่สว่างเหมือนกันนะครับ ทีนี้ การตรวจเช็คนะครับ หลักๆ แล้วเราจะตรวจเช็คอยู่ทั้งหมดสามรายการนั้นก็คือ อันดับที่หนึ่งก็คือโคมไฟหน้านะครับ โคมไฟหน้ากับขั้วหลอดไฟนะครับ ตัวนี้ ถ้าเกิดว่าโคมไฟหน้านะครับ ถ้าแป้นนะครับ แป้นหลอดไฟตัวนี้มันเป็นสนิมเนี่ย มันก็จะทำให้ไฟหน้าเราไม่สว่างนะครับ ให้เราทำการขัดนะครับ สนิมออกให้หมดนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าขั้วตรงนี้ หน้าสัมผัสมันไม่ดีนะครับ มันก็จะทำให้ไฟหน้าเราไม่สว่างเหมือนกันนะครับ ให้เราตรวจเช็คชุดนี้ก่อนนะครับ พอชุดนี้ผ่านไปนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ให้เรามาทำการตรวจเช็คตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้คือ แผ่นชาร์จนะครับ แผ่นชาร์จ ถ้าเกิดว่า ไฟหน้าไม่สว่างนะครับ เร่งแล้วไฟไม่สว่าง นะครับ ตัวนี้ก็คือเสียนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือเร่งแล้วไฟสว่างจนหลอดไฟขาดนะครับ ก็ตัวนี้เสียเหมือนกันนะครับ ถ้าตัวนี้เสียเนี่ยมันจะ ทำให้เกิดไฟเกินกับไฟไม่พอนะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ได้เลยนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เราจะตรวจเช็คก็คือตรงคอยแสงนะครับ คอยแสงตัวนี้ให้เราตรวจเสร็จจากสองตัวนี้แล้วนะครับ ให้เรามาทำการตรวจเช็คไฟแสงนะครับ ถ้าสองตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับ ให้เราเปลี่ยนคอยแสงใหม่ได้เลยนะครับ ของตัวนี้คอยแสงจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เลยคอยแสงอยู่ตรงนี้นะครับ เราต้องถอดล้อแม่เหล็กออกมาก่อนนะครับ ถอดล้อแม่เหล็กออกมาแล้ว ถึงจะถอดตัวนี้ออกมาได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเปลี่ยนคอยแสงตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ราคาก็ไม่แพงนะครับร้อยกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนกันเลยนะครับ วิธีการเปลี่ยนเราจะใช้การเชื่อมปัดกรีนะครับ มันจะมีแค่สองขั้วเองนะครับ ให้เราเชื่อมปัดกรีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะปัดกรีนะครับ ให้เราทำความสะอาดขั้ว สายไฟก่อนนะครับ พวกนี้มันจะมีน้ำยาเคลือบอยู่นะครับ ให้เราเอา มีดคัตเตอร์นะครับ ขูดเอาน้ำยาเคลือบสายไฟออกก่อนนะครับ เราจะเชื่อมต่อไปที่ตำแหน่งเดิมเลยนะครับ สองเส้นแล้วก็ทำความสะอาดไปด้วยเลยนะครับสองเส้นเลย ใช้มีดขูดเอาน้ำยาออกให้หมดนะครับ ถ้าเราไม่ขูดนี่น้ำยามันจะ จะทำให้เราปัดกรีไม่ติด นะครับ ทำความสะอาดสายไฟก่อนนะครับ ต่อไปเราก็จะใช้น้ำยานะครับ เคลือบลงไปนะครับ อันนี้เป็นน้ำยาประสานนะครับ หรือว่าฟัก เอาน้ำยาประสานทาลงไปนะครับ ทาลงไปเลย แล้วก็เอาหัวแรงจี้ลงไปนะครับ แบบนี้เลยนะครับ มันจะเป็น พอมันโดน ความร้อนนะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นตะกั่วนะครับ เอาตะกั่ว จิ้มลงไปนะครับ แบบนี้เลย ถ้าเราไม่ทำความสะอาดเนี่ย ตะกั่วมันจะไม่ติดนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ แบบนี้มาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราตัดส่วนที่เกินออกไปก่อนนะครับ ใช้แค่นี้พอ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะครับ มันจะมี ไฟ มันจะมีสายไฟสองเส้นนะครับ อันนี้สายไฟสองเส้น ด้านนี้นะครับ ด้านนี้สายไฟเส้นเดียวนะครับ เราก็เอาสายไฟสองเส้นเนี่ยมา มาด้านที่เป็นสองเส้นนะครับ จี้ ต่อพ่วงลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ต่อพ่วงลักษณะแบบนี้เลย เราจะเอานี้ทาไปก่อนนะครับ ทาไปก่อน อันนี้เป็นน้ำยาประสานนะครับเพื่อนๆ ถ้าไม่มีน้ำยาประสานเนี่ยมันจะเชื่อมไม่ค่อยติด อันนี้เราก็ได้ท่อหดมาแล้ว ใส่ท่อหดด้วยก็ดีนะครับ สวมไว้ก่อน โอเคสวมไว้แบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ ก็ปลดกลีได้เลยนะครับ ปลดกลีได้เลย ติดแล้วนะครับนี้ ฝั่งนี้ต่อ เห็นไหมครับง่ายนะครับ อันนี้เสร็จแล้วเราก็ ดัน ตัวนี้เข้าไปนะครับแล้วก็ เราจะ ดันตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อย อันนี้เราก็จัดระเบียบให้ดีนะครับเพื่อน อย่าให้สายไฟมันโผล่มาก็พอ ครับแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ใส่น็อต รุ่นรุ่นนี้มันมี มันมีแยกขายอยู่นะครับ ระหว่าง คอยล์แสงกับคอยล์สตาร์ทมันแยกขายนะครับ ถ้าตัวไหนเสียก็เปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปพันเองนะครับ ไม่ต้องเอาไปพันนะครับ เปลี่ยนใหม่ได้เลย บางคนบอกเอาไปพันเองนะครับ พันเองกับซื้อใหม่เนี่ยซื้อใหม่ถูกกว่าพันเองนะครับ ราคาไม่กี่ตังค์ อันนี้เราก็ดันเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปให้สุดแล้วก็ล็อกด้วยน็อต น็อตตัวนี้ต้องขันให้แน่นหน่อยนะครับ ถ้าไม่แน่นเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหลุดนะครับ ตัวนี้ย้ำอีกทีนึง ถ้าน็อตไม่แน่นเนี่ย เวลาขี่ไปมันน็อตมันหลุดได้นะครับ ต่อเบาๆนะครับ โอเค แค่นี้พอนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว ไม่มีอะไรนะครับ มีอยู่แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่ ล้อแม่เหล็กได้เลย ล้อแม่เหล็กได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ